บริษัท พูนทองไฟเบอร์ จำกัด โรงงานรีไซเคิลขวดพลาสติกใส PET แห่งแรกและแห่งเดียวในจังหวัดสุรินทร์ พร้อมขับเคลื่อนสู่อนาคตที่ยั่งยืน โดยการเปลี่ยนขวดพลาสติกใช้แล้ว ให้กลายเป็นวัตถุดิบรีไซเคิลคุณภาพสูง บริษัทตั้งอยู่ที่ตำบลบึง อำเภอขวาวสินนรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ บนถนนปัทมานนท์ สายสุรินทร์จอมพระ ห่างจากตัวเมืองสุรินทร์ประมาณ 27 กิโลเมตร ด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย ขวดพลาสติกทุกใบจะผ่านกระบวนการคัดแยก และรีไซเคิลตามมาตรฐานสากลอย่างพิถีพิถัน เพื่อแปรสภาพเป็นเกล็ดพลาสติกคุณภาพเยี่ยม สามารถนำไปผลิตเป็นเส้นใยสำหรับอุตสาหกรรมสิ่งทอ หรือแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่น ๆ ได้อย่างหลากหลาย เป็นการสร้างมูลค่าเพิ่ม ลดปริมาณขยะในชุมชน และส่งเสริมหลักเศรษฐกิจหมุนเวียนอย่างเป็นรูปธรรม เราพร้อมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์อนาคตที่สะอาดและยั่งยืน สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ บริษัท พูนทองไฟเบอร์ จำกัด โทร 0869354949 และ 0961578877 Facebook พูนทองไฟเบอร์ และ www.poonthongfiber.co.th